ใหม่ Mu X The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า All New Mitsubishi X-Force เอช อี วี เล่าให้ฟังหลังขับสัปดาห์นี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของรถยนต์คันนี้ครับ HAVAL เอช ซิก Minor Change ส่วนจะ Minor Change เปลี่ยนแปลงอะไรบ้างมากน้อยแค่ไหนอย่างไร ติดตามมาชมครับ นี่คือรถยนต์ HAVAL เอช ซิก PHEV Ultra นะครับ HAVAL นั้นเป็นหนึ่งแบรนด์หรือว่าหนึ่งยี่ห้อภายใต้บริษัท GWM หรือว่า Great Wall Motor HAVAL เอช ซิก PHEV นั้นเคยเอาเข้ามาขายในบ้านเราแล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็น Minor Change ปรับเปลี่ยนไปเยอะพอสมควรโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านเทคนิคมีจุดปรับเปลี่ยนที่น่าสนใจนะครับ ก่อนอื่นมาว่ากันถึงเรื่องราวของข้อมูลเฉพาะ ที่สำคัญสำคัญกันก่อนเป็นรถยนต์ไฮบริด PHEV คือ Plug-in Hybrid เพราะฉะนั้นแน่นอนครับต้องมีเครื่องยนต์สันดาปก็ใช้เป็นเครื่องยนต์เบนซินสี่สูบแถวเรียงเพลาราวลิ้นคู่เหนือฝาสูบหรือว่า Double Overhead Camshaft จ่ายน้ำมันแบบฉีดตรงคือเป็น Direct Injection ขนาดความจุก็ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ก็คือเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า ลิตรนั่นเองครับ มีเทอร์โบชาร์เจอร์เข้ามาอัดอากาศช่วยความกว้างกระบอกสูบก็ เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ระยะชัก แปดสิบสี่จุดเก้า มิลลิเมตร กำลังของเครื่องยนต์บล็อกนี้ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ แรงม้าเมื่อทำงาน ห้าพันห้าร้อย รอบถึง หกพัน รอบต่อนาที แล้วก็มีแรงบิด สองร้อยสามสิบสาม นิวตันเมตร เมื่อทำงานที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สี่พัน รอบต่อนาที มีกำลัง สามร้อยยี่สิบหก แรงม้าถ้ารวมกันทั้งเครื่องยนต์ทั้งมอเตอร์นะครับ เพราะว่ามอเตอร์เนี่ยเขามีกำลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าแล้วก็แรงบิด สามร้อย นิวตันเมตร พอรวมกับเครื่องยนต์ปั๊บ ก็จะได้ สามร้อยยี่สิบหก แรงม้ากับ ห้าร้อยสามสิบ นิวตันเมตร รองรับน้ำมันเบนซินหรือว่าแก๊สโซฮอล์ในระดับที่ อี ยี่สิบ ครับ ส่วนตัวแบตเตอรี่นั้นเป็นลิเธียมแบบ short blade จาก PHEV ของ เอช ซิก ตัวเดิมนั้นเนี่ยเป็นแบตเตอรี่แบบ เอ็น เอ็ม ซี ตัวนี้ปรับมาเป็นลิเธียมแบบ short blade นะครับ ถ้าวิ่งไฟฟ้าล้วนก็ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร จากหน่วยวัดของ เอ็น อี ดี ซี เดิมนั้นเคยวิ่งได้ สองร้อย กิโลเมตรนะครับ ตอนที่ใช้แบตเตอรี่แบบ เอ็น เอ็ม ซี นะนะก็เคยวิ่งได้ สองร้อย ตอนนี้ก็เหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เพราะว่าความจุแบตเตอรี่เนี่ย ลงมาเหลือ สี่สิบเอ็ด กิโลวัตต์ ถ้าชาร์จกระแสสลับหรือว่าชาร์จ เอ ซี ก็รองรับสูงสุด หกจุดหก กิโลวัตต์ ส่วน ดี ซี นั้นรองรับสูงสุด สี่สิบเอ็ด กิโลวัตต์ครับ ชาร์จ ดี ซี จากไฟหมดแบตเตอรี่จนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้เวลา สามสิบห้า นาทีด้วยกัน ถือว่าเป็นการชาร์จกระแสตรงที่ใช้เวลาไม่นานนัก โหมดการขับขี่มีอยู่ สี่ โหมดด้วยกันครับ ก็คือ normal eco sport แล้วก็ wet mode ก็คือถนนเปียกป้องกันการลื่นไถลนะฮะ แล้วก็ยังมีโหมดเฉพาะก็คือ อี วี mode คือถ้ามีแบตเตอรี่ก็ ใช้ขับเคลื่อนแบบรถไฟฟ้าอย่างที่บอกครับ เสียบปลั๊กชาร์จเต็มขึ้นมาเนี่ยก็วิ่งได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร แล้วระหว่างวิ่งไปถ้าเครื่องยนต์ทำงานก็ชาร์จไปไฟฟ้าพอเมื่อไหร่ก็ปรับมาเป็น อี วี mode ก็วิ่งในแบบรถไฟฟ้าคือ อี วี mode ขึ้นมาอีก สัดส่วนตัวรถเนี่ยยาวทั้งคัน สี่พันเจ็ดร้อยสาม มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก มิลลิเมตร ส่วนสูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ มิลลิเมตร แล้วก็ฐานล้อ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด มิลลิเมตร พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย อี พี เอส เป็น Electric Power Assist Steering ก็คือเป็น Power ไฟฟ้า มีระบบ Head Up Display มี Wireless Charger รองรับ ห้าสิบ วัตต์ ระบบแอร์เป็นแยก สอง ส่วนเป็น Dual Zone จอกลางขนาด สิบสี่จุดหก นิ้ว จอที่มาตรวัดขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว ระบบความบันเทิงลำโพง แปด ตัว ระบบช่วยเหลือ เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ นะครับ มาครบถ้วนครับในระบบเบรกนะป้องกันล้อล็อก ระบบกระจายแรงเบรก ระบบช่วยเบรก brake assist ครบถ้วน ระบบช่วยเตือนเมื่อเปลี่ยนเลนอะไรพวกนี้แน่นอนครับ รถสมัยนี้ ใส่กันมาเต็มที่ครบถ้วนเต็มเหนียว แต่ว่าความสำคัญยังอยู่ที่คนขับ คนขับก็ต้องต้องไม่ประมาทอย่าไปคิดว่าระบบต่างๆนั้นมันช่วยเราแล้ว ยังไงก็ตามมันเป็นแค่ผู้ช่วย หัวใจหลักคือคนขับ การเก็บเสียงทำได้ดีมากครับ บอกได้เลยว่าทำได้ดีมาก เงียบ ไม่มีเสียงเข้ามากวน อัตราเร่งดี ปรูดปราดฉูดฉาดดี เป็นรถที่ขับในเมืองก็คล่องตัว แล้วก็ด้วยความที่เป็นรถรูปทรงแบบตรวจการท้ายตัด คือเป็นรถสมัยนี้บอกเป็นรถรูปทรงแบบ เอส ยู วี สูงหน่อยกระจกเยอะหน่อย ก็ทำให้ทัศนวิสัยมันดีขึ้น มองรอบข้างได้ดีขึ้น พอมันมีตัวช่วยเตือนเรื่องรถเข้าใกล้เตือนเรื่องอะไรก็ทำให้ขับได้ง่ายขึ้นนะครับ เป็นรถสมัยใหม่ เป็นรถที่เหมาะกับการเดินทางนะครับ ไม่ต้องไปกังวลเรื่องจะหาที่ชาร์จ ก็กลับบ้านเรากลางคืนก็ชาร์จ กลางวันออกไปทำงาน หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร สบายๆครับ ใน ห้า วันทำงานของสัปดาห์นี่แทบจะไม่ต้องใช้เครื่องยนต์เลย แต่แบบนี้นะครับอย่าเพลินนะครับ เครื่องยนต์ไม่ได้ทำงานนานๆเนี่ยควรจะกดคันเร่งให้มันทำงานขึ้นมาสักที เอาเป็นว่าหนึ่งสัปดาห์ให้เครื่องยนต์ทำงานติดทำงานวิ่งสักห้ากิโลสิบกิโลก็ยังดีนะครับให้มันทำงานบ้างนะฮะระบบหล่อลื่นมันจะได้หล่อเลี้ยงเครื่องยนต์เอาไว้ตลอดเวลานะอันนี้ก็เป็นเป็นเกร็ดเป็นลูกเล่นที่เอามาบอกกันนะครับ ก็ HAVAL เอช ซิก PHEV Ultra คันนี้เป็นรถอีกคันหนึ่งที่ถือว่าเป็นรถสมัยใหม่ น่าใช้ น่าลองทีเดียวครับก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนละครับเรื่องอย่างนี้ HAVAL เอช ซิก เนี่ยเที่ยวนี้ไม่ต้องไปพูดถึง GWM หรือ Great Wall Motor เลยนะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของแบรนด์หรือว่ายี่ห้อ HAVAL HAVAL เอช ซิก นั้นเข้าตลาดเมืองไทยเรามาได้ระยะหนึ่งนะครับก็มีทั้งแบบไฮบริดมีทั้งแบบ Plug-in Hybrid ตัวนี้เป็น PHEV เป็น Plug-in Hybrid เป็นรุ่น Ultra สนนราคาที่ตั้งณวันนี้ต้องใช้คำว่าณวันนี้สำหรับรถสมัยนี้ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ตัวเก่านะเขาตั้งราคาไว้ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เรียกว่าลดราคาลงมา ห้าแสนห้าหมื่น บาท นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปจากตัวเดิมนะครับก็คือเรื่องของระบบชาร์จนะครับเอากันว่าแบตเตอรี่ก่อนแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยเป็นแบตเตอรี่ S-Volt ซึ่งผลิตในประเทศไทย แบตเตอรี่ตัวเดิมเป็น เอ็น เอ็ม ซี ตัวนี้เป็นลิเธียมไอออนเป็นแบบ short blade จากตัวเดิมเนี่ย ความจุ หกสิบ กิโลวัตต์ตัวนี้ลดลงมาเหลือ สี่สิบเอ็ด กิโลวัตต์ ตัวเดิมที่เป็น PHEV เหมือนกันเนี่ยชาร์จเต็มครั้งหนึ่งวิ่งได้ สองร้อยหนึ่ง กิโลเมตรตัวนี้ลดระยะลงมาหน่อยเพราะว่าจาก หกสิบ กิโลวัตต์เหลือ สี่สิบเอ็ด กิโลวัตต์เสียบปลั๊กชาร์จเต็มวิ่งได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรเพียงพอครับเหลือพอผมเข้าใจว่าที่เขาลดขนาดแบตเตอรี่อาจจะเพื่อลดน้ำหนักอาจจะเพื่อเรื่องภาษีทางกฎหมายอะไรไม่ทราบ แต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรผมถือว่าเพียงพอละนะครับมีการปรับชัดๆเลยเรื่องแบตเตอรี่ของ Plug-in Hybrid PHEV ที่เปลี่ยนแปลงก็คือกันชนหน้า กระจังหน้าเห็นชัดครับเปลี่ยนแปลงแน่ ไฟ Daytime Running จาก แอล อี ดี ธรรมดาไปมาเป็นแบบที่เขาเรียกว่า Waterfall นะครับเป็นไฟน้ำตกว่าอย่างนั้นเถอะนะครับเป็นไฟน้ำตกนะฮะระบบช่วยจอดมีระบบช่วยจอดให้จอดได้สบายครับ สามแบบ จอดแบบขนานกับขอบทางเท้าหรือว่าฟุตบาท นะครับ จอดแบบทะแยงหรือจอดแบบถอยเข้าซองเลยเอากันตรงๆอย่างนั้นก็สามแบบที่เขาช่วยจอดได้ ส่วนเรื่องของความอำนวยความสะดวกสบายมีการปรับปรุงขึ้นมาอย่างเช่นช่องชาร์จครับ ช่องชาร์จเนี่ยถ้าเป็นช่อง ยู เอส บี Type A ขนาด สิบ วัตต์เนี่ยนะครับ เขาก็มีทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังให้อีกหนึ่งช่องนะครับ ด้านหน้านี่ให้มาหลายช่องทีเดียว ถ้าเป็นเอ่อเรื่องของเอากระแสไฟจากตัวรถออกไปใช้ด้านนอกที่เรียกว่า วี ทู แอล ก็ใช้ได้ สามพันสามร้อย วัตต์ ส่วนตัว Wireless Charge ในรถนั่นก็รองรับถึง ห้าสิบ วัตต์ ก็ทำให้ชาร์จเร็วขึ้นดีขึ้น อันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงคร่าวๆ จริงๆเขาเปลี่ยนแปลงหลากหลายนะครับ เพียงแต่ว่ารูปทรงอาจจะดูคล้ายกับ PHEV ตัวเดิม แต่การเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดจริงๆ ในความรู้สึกผมทางด้านเทคนิคก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ นะครับ อย่างที่บอกแล้วแบตเตอรี่จาก เอ็น เอ็ม ซี เปลี่ยนเป็นลิเธียมไอออน short blade นะครับ แล้วก็เปลี่ยนขนาดจาก ขนาด หกสิบ กิโลวัตต์เป็น สี่สิบเอ็ด กิโลวัตต์ จาก สองร้อยหนึ่ง กิโลเมตร เต็มชาร์จวิ่งได้ สองร้อยหนึ่ง ก็เหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญหลักๆในด้านเทคนิคเท่าที่ผม ดูมาจากสมุดคู่มือเขา ส่วนเรื่องราวของการขับอะไรนั้นเมื่อกี้ผมขับแล้วก็เล่าให้ฟังไปแล้ว ฟังอย่างนี้แล้วคุณอยากจะไปลองอยากจะไปหารายละเอียด ไปขอโบรชัวร์เขามาอ่านดู มันมีอะไรที่เพิ่มเติมมันมีอะไรที่ตัดไปบ้าง ชอบไม่ชอบตรงไหนขอลองขับลองนั่ง แล้วก็ตัดสินใจเอาเองครับ